8 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับซ่งเว่ยหลง ซ่งเว่ยหลงเป็นนักแสดงและนายแบบชาวจีนที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากผลงานการแสดงหลายเรื่อง โดยเฉพาะซีรีส์เรื่องถักทอรักที่ปลายฝันที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักในวงกว้าง มาดู 8 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเขากันเลย 1. แจ้งเกิดจากซีรีส์ถักทอรักที่ปลายฝัน แม้ว่าจะมีผลงานมาตั้งแต่ปี 2015 แต่ซ่งเว่ยหลงเป็นที่รู้จักและโด่งดังสุดๆ จากการรับบทหลิงเซียว พี่ชายคนโตในซีรีส์ถักทอรักที่ปลายฝัน 2020 ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงทั้งในจีนและต่างประเทศ 2. ก้าวเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุยังน้อย ซ่งเว่ยหลงเกิดเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 1999 และเข้าสู่วงการบันเทิงในปี 2015 ด้วยการเซ็นสัญญากับสังกัดอีเจิ้งสตูดิโอ โดยเริ่มต้นจากการเป็นพิธีกรในรายการวาไรตี้ 3. จากนักแสดงหน้าใหม่สู่การจัดอันดับจาก Forbes จากความสามารถและผลงานที่โดดเด่นทำให้ในปี 2019 นิตยสาร Forbes China ได้จัดอันดับให้เขาเป็นหนึ่งในบุคคลผู้มีอิทธิพลที่มีอายุต่ำกว่า 30 ปี และในปี 2020 เขายังมีชื่ออยู่ในอันดับที่ 45 ของ 100 อันดับผู้ทรงอิทธิพลในจีนของ Forbes อีกด้วย 4. เคยเรียนศิลปการต่อสู้วูซู ซ่งเว่ยหลงเริ่มสนใจศิลปการต่อสู้ตั้งแต่อายุ 9 ขวบ หลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องตำนานใหม่ของเส้าหลินนำแสดงโดยหลี่เหลียนเจีย และเขาได้เรียนวูซูเป็นเวลา 1 ปีในช่วงมัธยมต้น 5. พระเอกซีรีส์รักต่างวัยยอดฮิต นอกเหนือจากถักทอรักที่ปลายฝัน 2020 ซ่งเว่ยหลงยังเป็นที่รู้จักจากซีรีส์รักโรแมนติกต่างวัย อย่างรักแรกของสาวใหญ่ 2020 ที่แสดงร่วมกับวิกตอเรีย ซ่ง ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมสูงเช่นกัน 6. ได้รับฉายารักแรกแห่งชาติ ด้วยภาพลักษณ์ที่หล่อเหลาและอบอุ่นทำให้เขาเคยได้รับฉายาว่ารักแรกแห่งชาติจากแฟนๆชาวจีน 7. ผลงานที่หลากหลาย ซ่งเว่ยหลงมีผลงานที่หลากหลาย ทั้งซีรีส์ย้อนยุค โรแมนติก ดราม่า และคอมเมดี้ เช่น หงขังรัก 2018 รับบทเป็นหลงจือ บัณฑิตหน้าหวานอลหม่านหัวใจ 2020 รับบทเป็นเฟิงเฉิงจิ้น และยังมีผลงานที่กำลังจะออกอากาศในอนาคตอีกหลายเรื่อง 8. ได้รับรางวัลมากมาย ตลอดเส้นทางอาชีพ ซ่งเว่ยหลงได้รับรางวัลการันตีความสามารถมาแล้วหลายรางวัล เช่น รางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยม และรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม